5 นาที
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับสาวหวานปากแดงค่ะ สาวหวานปากแดงจะพาทำไข่เจียวกุ้งค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาตอกไข่กันเข้าไปนะคะสัก5ฟองกำลังดีค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสกันเข้าไปนะคะสักนิดนึง แล้วก็คนๆส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอคนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่กุ้งสุกกันเข้าไปค่ะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มากเข้าไปค่ะ
นิดหน่อยไม่ต้องตีให้แตก
คนอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อนสักนิดนึง
นะคะแล้วก็ค่อยๆใส่
เราก็เทไข่ไก่กับกุ้งที่เตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ
ไข่ เราเตรียม ปึ๊บเทลงไป
เทลงไปค่ะ
ไม่ต้องรอให้คน
แล้วก็ ค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
พอทำเป็นไข่
คนเบาๆนะคะ คนไปกลับไปกลับมานะคะ
ลงไป
ทำแบบนี้เบาๆนะคะ
จะทำให้ไข่นุ่มอร่อย
เคล็ดลับแบบนี้นะคะ จะทำให้ไข่นุ่มอร่อยจ้า สำหรับใครที่ชอบไข่นุ่มๆ ไข่เจียวหอมๆแบบนี้ ต้องลองทำดูนะคะ และไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ ทำแบบนี้เบาๆจ้า อาจจะช้านิดนึง แต่อร่อยมากแน่นอนเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนไข่สุกนะคะทุกคน ไข่เจียวก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ
ต้องคนแรงนะคะ
สีสันน่าทานไหมล่ะคะทุกคน
เราก็ต้องให้ไข่สุกด้วยไม่ต้องให้ไข่สุกมาก
เราไม่ต้องคนไข่สุกมากนะคะ
ไม่งั้นมันจะ
เดี๋ยวจะไม่อร่อย กลิ่นไข่เจียวหอมมากเลยค่ะ
เสิร์ฟ
เสร็จแล้วก็พร้อมตักใส่จาน
จานเลยนะคะ
กินกันได้เลยนะคะทุกคน ตักมาค่ะ ตักใส่จานกินกับข้าวสวย แล้วก็น้ำพริกน้ำปลา ตามด้วย อ่องปูนาค่ะ อันนี้มันกินกับไข่เจียว โอ้ยอร่อยมากค่ะ แซ่บเวอร์ มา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 